เรากินอาหารอร่อยได้แต่เส้นเลือดไม่อุดตันและไม่ต้องใช้ยา เพราะผมกำลังจะให้สูตรหาลูกเขยดี ลูกเขยดีคืออะไรครับ เอช ดี แอล นะ มีอยู่เก้าข้อ นะครับทำแบบนี้นะครับ เส้นเลือดไม่อุดตัน กินอาหารอร่อยได้ ยาคอเลสเตอรอลไม่ต้องกิน ข้อแรกคืออะไรครับ อันนี้ไม่ได้คิดเองนะฮะมาตรฐานเลย มาจากสมาคมโรคหัวใจอเมริกัน ข้อแรกคือลดน้ำหนักตัวครับ ตอนนี้วิธีคำนวณ บี เอ็ม ไอ ยุ่งยากครับ เราเอาสูตรง่ายๆของเราใช่ไหมฮะ ดูความอ้วนดูที่รอบเอวพอ ผู้หญิงไม่เกินกี่เซนครับ แปดสิบนะฮะพยายามเอาให้อยู่ ผู้ชายไม่เกินกี่เซนครับ เก้าสิบ ผมเนี่ยฝ่าจะเอาตัวรอดได้แทบตาย นะฮะฝ่าจะเอาลงเหลือเก้าสิบเข้ามาตรฐานนี่แทบแย่เลยนะฮะเพราะเมื่อก่อนเกินเยอะ เมื่อก่อนนี้ขึ้นไป หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถทำได้ครับถ้าเราควบคุมให้ดีนะครับ ข้อแรกที่จะได้ลูกเขยดีคือคุมน้ำหนักตัว ข้อที่สอง งดบุหรี่ เพราะฉะนั้นเวลาสูบบุหรี่เนี่ยลูกเขยดีเหม็นควันบุหรี่ครับหนีหมดเลย เราก็ต้องงดบุหรี่ เพื่อทำให้ลูกเขยดีเยอะ เอช ดี แอล เยอะ ลูกเขยร้ายไม่อยู่ ลูกเขยร้ายจะหนีออกจากบ้าน ข้อสามคืออะไรครับ ออกกำลังกายอย่างน้อยวันละสามสิบนาที เดี๋ยวนี้มีกิจกรรมออกกำลังกายเยอะให้เลือก มีทั้งแบบสนุก คือทำเป็นกลุ่มมีแอโรบิก มีไทเก๊กลำมวยจีนนะฮะสารพัดลำกระบอง อันนี้แบบสนุกแบบเป็นกลุ่ม แบบเล่นเดี่ยวมีไหมครับ แบบง่ายๆสำหรับคนสูงอายุแบบไหนดีครับตอนนี้แกว่งแขนก็ได้ครับ นะฮะแบบสมาธิจิตด้วยเล่นโยคะก็ได้ เลือกได้สารพัดวิธีไหนก็ได้ สักวันละครึ่งชั่วโมง ยิ่งเราออกกำลังกายเยอะ ลูกเขยดี เอช ดี แอล เขายิ่งเยอะ เราก็จะปลอดภัยเส้นเลือดก็ไม่อุดตันนะครับ ต่อไปข้อที่สี่ ลดอาหารพวกแป้งน้ำตาล อันนี้ยากครับ คนไทยเราเจอหน้ากันถามคำแรกว่าอะไรครับ กินข้าวหรือยัง ถามจนเราคิดว่าข้าวกินเท่าไหร่ก็ได้ นะเป็นอาหารปลอดภัย เป็นอาหารสีขาว ข้าวไม่ใช่อาหารสีขาวครับ อาหารสีขาวมีอยู่กลุ่มเดียวคืออะไรครับ ผักกินใบนะฮะ กินไม่มีโควต้าข้าวมีโควต้าครับ กินเยอะไม่ได้ ในชีวิตตอนวัยรุ่นหนุ่มสาวกินได้ แต่พอหลังอายุสามสิบต้องลดลงครับ ลดลงระดับไหนทราบไหมครับ เอาพื้นฐานสำหรับคนไม่ป่วยเลยนะ เดี๋ยวคนเป็นเบาหวานว่าอีกทีหนึ่ง นะครับ คนที่ไม่ป่วยเลยแข็งแรงเนี่ย พออายุสามสิบต้องเริ่มลดแล้ว เราเคยกินข้าวกะมังหนึ่งเนี่ยต่อมื้อ ต้องเหลือสองทัพพีแล้ว แล้วต้องเปลี่ยนเป็นข้าวกล้องด้วยเพราะอะไรฮะข้าวขาวมันย่อยเร็วให้น้ำตาลเร็ว ข้าวกล้องมันย่อยช้ามันให้น้ำตาลช้า สี่สิบเหลือทัพพีครึ่ง ห้าสิบเนี่ยเหลือสักทัพพีเดียว หกสิบเหลือครึ่งทัพพี เจ็ดสิบเอาไงดีครับ ดมดมเอาพอ <laughs> จริงๆนะครับ เดี๋ยวนี้เราติดมากเลยอ่ะ เห็นคุณพ่อคุณแม่กินข้าวน้อยวิตกจริตมาเลยครับ กลัวท่านจะเป็นนู่นเป็นนี่กินข้าวน้อยนะดีแล้ว นะฮะ ต้องคิดสวนทางนะฮะ แต่ไม่ใช่สวนทางแบบอุตริ ตอกย้ำเลยนะครับ ต้องกินข้าวน้อย โดยเฉพาะคนที่ไม่ป่วยก็ต้องกินด้วย แต่ถ้าคนเป็นเบาหวานนะฮะ เมื่อกี้ได้ตั้งเกณฑ์คร่าวๆแล้วที่จะทำงาน เราสามารถงดกินข้าวได้ แปลกไหมฮะ เมื่อก่อนเราเรียนมาต้องกินอาหารห้าหมู่ เราต้องกินคาร์โบไฮเดรต เราต้องกินแป้ง เราต้องกินเส้น เราต้องกินมันกินเผือกกินขนมปัง เพื่อได้คาร์โบไฮเดรต สำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะครับไม่ต้องเลย งดไปเลยครับ แป้งขนมปังเผือกมันข้าวโพดเส้นหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้น งดหมดเลย งดหมดหิวไหมครับ หิวสิมันไม่มีอะไรจะกินก็ต้องหิว สำหรับคนที่เป็นเบาหวานอิ่มด้วยกับข้าวเลยครับ กับข้าวที่นำหน้าคืออะไรครับผัก เนื้อสัตว์ต้องงดไหมครับไม่ต้อง กินเนื้อสัตว์ได้ น้ำตาลไม่ขึ้น กินผักน้ำตาลไม่ขึ้น แต่ถ้าเรากินข้าวน้ำตาลขึ้นไหมครับขึ้น กินขนมปังขึ้นไหมครับ ข้าวโพดขึ้นไหมครับขึ้นวุ้นเส้นขึ้นไหมครับขึ้น ผลไม้หวานขึ้นไหมครับกระฉูดเลยฮะ ผลไม้ไม่หวานเช่นฝรั่งชมพู่พุทราแอปเปิ้ล ขึ้นนิดหน่อย กล้วยขึ้นปานกลาง เพราะฉะนั้นกินกล้วยได้ต้องไม่เกินหนึ่งผล นะครับ ไม่ใช่ความคิดเก่านะฮะไม่ใช่ความรู้เก่า สำหรับคนที่น้ำตาลสองร้อย แล้วไม่ต้องการใช้ยานะฮะ ท่านลดกลุ่มนี้ไปเลย แต่รับรองไม่อดอยากไม่หิวโหย ท่านสามารถกินผักกินกุ้งกินหอยกินปลาหมึกกินไข่กินเห็ด กินอะไรได้สารพัดเลยครับ กินกะทิได้กินกะทิเบาหวานไม่ขึ้นนะครับ อย่าเข้าใจผิด กินกะทิคอเลสเตอรอลไม่เสียนะครับ อย่าเข้าใจผิด เอ่อ กินต้มข่า กินต้มข่าปลา เบาหวานขึ้นไหมครับ ไม่ขึ้นนะครับไขมันเสียไหมครับไม่เสียนะฮะ เอ่อต้มยำกุ้งเสียไหมครับไม่เสีย เบาหวานขึ้นไหมครับไม่ขึ้น กินผัดผัก เอ่อกินผัดผักใส่ปลาหมึก ไข่เอ่อเบาหวานขึ้นไหมครับไม่ขึ้น สิ่งเดียวที่ขึ้นคือข้าวที่ท่านกิน นะครับเพราะฉะนั้นระยะเริ่มต้นเนี่ยหนึ่งเดือนนะฮะ ถ้าใครจะชิงแชมป์นะครับ กินให้อร่อยเต็มที่เลยแต่ไม่กินข้าวไม่กินแป้งไม่กินขนมปัง รับรองไม่อดตายฮะ รับรองไม่หิวถ้าท่านเลิกอุปทาน ส่วนใหญ่เนี่ยเราหิวด้วยอุปทาน ลองทำอย่างนี้ดูนะฮะ แต่ว่าไม่ต้องทำตลอดชีวิต ทำนำร่องสักหนึ่งเดือนก่อน แล้วเราค่อยปรับ แปลกมากเลยนะครับถ้าคนเป็นความดันโลหิตสูงความดันลดด้วย แล้วถ้าคนอ้วนด้วยนะฮะลดลงด้วย ไขมันในเลือดที่เคยผิดปกติปกติเลยนะฮะ แค่เราจัดการข้อสี่ ไอ้ข้อสี่นี่เป็นเรื่องแปลกประหลาด มันเป็นเรื่องแปลกหูมากเลยที่ผมมาพูดแบบนี้ เพราะปกติเราก็จะถูกสอนให้กินอาหารครบห้าหมู่ เราต้องกินแป้งด้วย กินโปรตีนด้วยใช่ไหมครับ กินไขมันด้วยกินเกลือแร่กินวิตามินด้วย ไอ้เรื่องพวกนี้ฟังมามากแล้วครับปวดหัวปวดกระบาล ทำเราไม่สำเร็จสักทีหนึ่ง ตั้งโจทย์ใหม่เลยครับปรับอาหารใหม่ อิ่มด้วยผักอิ่มด้วยปลาอิ่มด้วยเห็ด อิ่มด้วยการกินแกงส้มต้มยำไปเลยครับ รับรองน้ำตาลไม่ขึ้น พอเราทำจนชินเนี่ยนะฮะตับอ่อนที่มันเคยพังเคยเสื่อมมันจะฟื้น แล้วต่อมาเราก็จะค่อยๆปรับกินเพิ่มเพิ่มขึ้นได้ เราก็ค่อยค่อยๆทดลองกินข้าว สองทัพพีเอ่อสองช้อนบ้าง จนมันคุมน้ำตาลอยู่แล้วอาจจะกินข้าวประมาณหนึ่งทัพพีต่อมื้อ แต่ถ้าในเดือนแรกเนี่ยเราลองหักดูเลย แต่การหักเนี่ยอยากให้ เรามีเครื่องมือควบคุมครับ ก็มีเครื่องเจาะน้ำตาลเจาะมันทุกวันเลยครับ มีเครื่องเจาะน้ำตาลที่บ้านเจาะทุกวันเลย เราจะรู้เลยฮะกินอะไรขึ้นกินอะไรไม่ขึ้น แล้วท่านจะเป็นผู้เชี่ยวชาญได้ภายในสองอาทิตย์ สองอาทิตย์สิบห้าวันเนี่ยท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยว่ากินอะไรแล้วน้ำตาลขึ้นไม่ขึ้น กินอะไรแล้วเป็นเบาหวานหรือไม่เป็น ทำได้เลยนะครับ ในกรณีที่ท่านเข้ากลุ่มทดลองนะฮะกินยาอยู่นี่เลิกยาได้เลย จะได้ไม่งงฮะ ว่ามันลงเอาดื้อๆเนี่ยจากการเปลี่ยนอาหารเลยไม่เกี่ยวกับยาเลย นะครับ อันนี้ก็เป็นการเขาเรียกว่าทำเชิงรุก ทำเชิงเปลี่ยนนะฮะ แล้วเราค่อยมาปรับอีกทีหนึ่งว่า เราจะกินข้าวกินขนมปังกินเส้นหมี่กินขนมจีนกินอะไรได้เท่าไหร่ค่อยว่าอีกทีหนึ่ง แต่โครงการนำร่องถ้าทำอย่างนี้นะฮะไขมันเปลี่ยนหมดเลย ความดันลด นะฮะเบาหวานลด แล้วก็เราก็มาอุดหนุนอะไรครับ พวกพืชผักที่เราปลูกเอง ตอนนี้เราแทบไม่ต้องซื้อเขากินเลย เลี้ยงไข่เลี้ยงปลาเลี้ยงปลากินปลา เลี้ยงไก่กินไข่ ได้โปรตีนดีไม่ต้องไปกินนมวัวเลย ลูกเต้าเราส่งเสริมให้กินไข่กินปลาที่เราเลี้ยง ต้องไม่ซื้อนมวัวกิน ไม่ต้องให้มันเป็นมะเร็งตอนโตขึ้น ไม่ต้องให้หลอดเลือดมันอุดตัน ไม่ต้องให้มันเป็นเบาหวาน ไม่ต้องให้มันเป็นความดันเหมือนเรา เราสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ เพียงแต่เรารู้หลักแล้วทำให้จริง แล้วเรื่องพวกนี้ไม่ใช่ผมพูดเปล่าๆไปงั้นเองนะทำมาสำเร็จหมด คนไข้ที่อยู่กับผมสำเร็จทุกคนนะ แต่วันนี้ท่านไม่ต้องเป็นคนไข้เลย ความรู้เราคุยขนาดนี้แต่เรามีพี่เลี้ยงได้นะฮะ ทางโรงพยาบาลบางระกำยินดีเป็นพี่เลี้ยงให้ ถ้าท่านจะเข้ากลุ่มทดลองนะลองดูเลยครับ พอทำได้ไหมครับ ไม่ตายหรอกไม่ได้กินข้าวมันไม่ตายหรอก สั่งก๋วยเตี๋ยวว่ากินเป็นเกาเหลามันไม่ตายหรอกนะ หิวขึ้นมานะฮะ กินแกงส้มไปเลยเอาให้อิ่มเลย กินต้มยำปลาไปเลยมันจะตายไหมมันไม่ตายหรอก ผมผมผมเห็นคนกินเหล้าไม่กินข้าวสามวันฮะยังอยู่ได้เลยกินแต่เหล้ากับ กับแก้มอะ ไม่ได้ส่งเสริมให้กินเหล้านะ ลองดูนะครับ ข้อสี่ คือแป้งกับน้ำตาลนะครับ ข้อห้า ไอ้ตัวนี้สำคัญนะ เห็นบนจอไหมครับ trans fat ตัวนี้แปลกหูใช่ไหมครับ มันคืออะไรครับ มันคือไขมันตัวร้ายที่ต้องงดกิน แต่เรารู้เรื่องไหมครับ ไม่รู้เรื่องเลย เราถูกสั่งงดกินอาหารที่มีคอเลสเตอรอล แต่ไม่ถูกสั่งงดกิน trans fat เพราะอะไรครับเดี๋ยวนี้เมืองไทยเองคุณหมอคุณพยาบาลคุณอะไรก็ยังไม่ค่อยสนใจ trans fat แต่ต่างประเทศเขาเอาเรื่องนะฮะ เขาออกกฎหมายห้ามกิน อย.เขาเนี่ยประกาศเลย ในอาหารนี่ห้ามมี trans fat เพราะกินแล้วเนี่ย มันไปทำให้ลูกเขยตัวร้ายเยอะ ไปทำให้หลอดเลือดอุดตัน แล้วไปส่งเสริมให้เป็นมะเร็งด้วยเพราะนั้นเป็นไขมันที่น่ากินไหมครับ trans fat แล้วเรารู้ไหมมันเป็นอะไร ไม่รู้เอาไม่รู้แล้วจะงดมันได้ไงอะ แล้วทุกวันนี้นะครับ ความน่ากลัวของเมืองไทย ยังมีโฆษณาทีวีส่งเสริมให้คนกิน trans fat ด้วย ต่างประเทศเขาออกกฎหมายห้ามมีเลยนะครับ มีเนี่ยเขาปิดโรงงานเลย ของเรานี่มีโรงงานสร้าง trans fat ขาย โฆษณาเต็มจอทีวีเลยคืออะไรทราบไหมครับ รู้จักครีมเทียมไหมฮะ ครีมเทียมเอามาทำอะไรครับ ชงกับกาแฟ ยี่ห้อดังๆนี่โฆษณาเยอะไหมครับ เยอะเลยคู่รักคู่รส เยอะไหมครับ ไอเนี่ยคือผง trans fat กินเข้าไปแล้วหลอดเลือดอุดตัน กินแล้วไขมันร้ายกินแล้วเป็นมะเร็ง แต่ได้สิทธิโฆษณาไหมครับโฆษณา คนไทยกินเยอะไหมครับ เนี่ยอย่างเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเราเนี่ย เวลาไปสัมมนาโรงแรมมีแจกคอฟฟี่เมทไหม เราไปทำอะไรกิน ชงกับกาแฟ เรารณรงค์ให้เขาเปลี่ยนไขมันในเลือดแต่เราไปกินไขมันร้ายสุดเข้าไปเลย กินเข้าไปลูกเขยตัวร้ายขึ้นมาเยอะแยะเลยฮะ เอช ดี แอล หายหัวเลย เราเป็นเจ้าหน้าที่เรายังไม่ส่งเสริมเลยเราไปสัมมนาเรายังกินเลย ไอ้พวกนี้ฮะคืออันตรายที่ผมบอกว่ามันผ่านจอทีวี ผ่านความไม่รู้เรื่องเรา มีอีกครับ มันมาในรูปของขนม ขนมเค้กคุกกี้ไอศครีม trans fat เต็มไปหมดเลยเพราะมันทำด้วยมาการีนรู้จักมาการีนไหม เนยเทียม อร่อยไหมครับ เข้าห้างนี่หากินได้ทั่วไปเลยไหมครับ ในจอทีวีเยอะไหมฮะ เยอะ เพราะฉะนั้นคนไทยเนี่ยเส้นเลือดอุดตันตายเป็นมะเร็งตายเนี่ยเพราะมันโฆษณาให้กิน มีกฎหมายคุ้มครองไหมครับไม่มี ได้ตาอย.ไหมครับมีอย.ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้แล้วครับ ถ้าเรายังไม่มีความรู้แบบนี้เรายังไม่เอาจริง รณรงค์ให้ตายฮะกินยาไขมันไปทั้งชาติเลย มันก็ไม่เปลี่ยนเพราะเรา ไปเชิญลูกเขยตัวร้ายมา ไล่ลูกเขยตัวดีไป แล้วก็ไปอดอดอยากอยาก ไม่กินไข่ไม่กินกุ้งไม่กินหอยไม่กินปลาหมึก แต่ไปกินไอ้ครีมเทียมไปชงกาแฟด้วยครีมเทียม นะฮะไปกินเค้กคุกกี้ไอศครีม ซึ่งมี trans fat อยู่ ประเภทนี้ผมเรียกว่าประเภทอุตสาหกรรม อุตสาหกรรม โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยผลิต แต่มี trans fat อีกประเภทหนึ่ง ผมเรียกว่าประเภทอุตสาหกรรม ทำไมอุตสาหกรรมทราบไหมครับเราเนี่ยทำกินเอง อ้าว เราทำ trans fat กินเองด้วยวิธีไหนทราบไหม เราเอาน้ำมันมาทอดอาหาร อาหารที่ทอด ตอนนี้น้ำมันเนี่ยแบ่งเป็นสองประเภท ถ้าเป็นน้ำมันอิ่มตัว น้ำมันอิ่มตัวนี้สังเกตยังไงครับ น้ำมันอิ่มตัวนี้เวลาโดนความเย็นแล้วขึ้นไขไหมฮะ ขึ้น ขึ้นเป็นไขแข็งเลย มีอะไรบ้างครับน้ำมันประเภทนี้ น้ำมันหมู น้ำมันมะพร้าว เจอความเย็นหน้าหนาวเป็นไขแข็งไหมครับเป็น ดูน่ากลัวไหมครับดูน่ากลัว แต่กลับกันน้ำมันประเภทนี้เวลาไปทอดอาหารไม่เกิด trans fat แล้วน้ำมันหมูน้ำมันมะพร้าวเวลากินเข้าไปมันไปอุดหลอดเลือดเราไหมครับ ไม่อุดครับ ไอ้ตัวที่อุดคือใครครับลูกเขยตัวร้าย เพราะฉะนั้นน้ำมันมะพร้าวกะทิไม่ได้ไปอุดหลอดเลือด ไม่ได้ไปสร้างลูกเขยตัวร้ายครับ ไอ้คนที่สร้างลูกเขยตัวร้ายก็คือ trans fat ที่ห้ามกิน เพราะฉะนั้นเรากำลังส่วนใหญ่เนี่ยสังคมเรากำลังเบลอฮะ ไอ้ที่ต้องกลัว trans fat ไม่กลัว ไม่ไม่รณรงค์ให้เลิกกิน ไปรณรงค์ให้คนไม่ ไม่กินคอเลสเตอรอลซึ่งอยู่ในอาหารอร่อยไปรณรงค์ให้คนกินยาคอเลสเตอรอล แต่ไอ้ผู้ร้ายข้อห้าไม่ห้าม เราไม่มีความรู้ด้วย แล้วใน trans fat มันเกิดจากอะไรครับ เกิดจากน้ำมันไม่อิ่มตัว มีกลุ่มไหนบ้างฮะ น้ำมันถั่วเหลืองใช่ไหมฮะ น้ำมันงาน้ำมันลำพวกนี้ไม่อิ่มตัว น้ำมันไม่อิ่มตัวเนี่ย มันเป็นน้ำมันที่ดีนะครับ แต่ท่านต้องได้กินจากการที่มันกินดิบๆกินถั่วดิบได้ไหมครับ ไม่ได้ปวดท้องตายเลยผายลมแย่เลย แต่เราควรกินน้ำมันถั่ว ไม่ใช่สกัดจากโรงงานฮะ เราควรได้น้ำมันถั่วจากอะไรครับ จากถั่วต้ม ถ้าท่านน้ำมันได้น้ำมันถั่วเหลือง จากถั่วแระ อันนี้เป็นน้ำมันที่ดีเลย เป็นน้ำมันไม่อิ่มตัวที่ดีกินแล้วลูกเขยตัวดีเยอะ แต่ปัจจุบันเราได้น้ำมันถั่วเหลืองจากขวด น้ำมันที่ขายในซุปเปอร์มาร์เก็ต มันเป็นน้ำมันไม่อิ่มตัว เราก็มาทอดอาหารกินใช่ไหมไม่มีใครมายกซดกินใช่ไหม ซื้อน้ำมันองุ่นมามีใครยกซดกินไหมฮะไม่มีเรามาทอดกินหมดเลย ตอนนี้คำว่าไม่อิ่มตัวเนี่ยคือน้ำมันมันมีมันมีช่องว่างครับ คาร์บอนเขาเรียกคาร์บอนที่อยู่ในโมเลกุลมันเนี่ย มันพร้อมที่จะจับกับธาตุตัวที่เรียกว่าไฮโดรเจน อันนี้ลึกนิดนึงนะฮะแต่ฟังไว้ประดับความรู้ ไฮโดรเจนเนี่ยมันไม่มีอยู่ในอากาศฮะ แต่มันมีอยู่ในน้ำ เพราะฉะนั้นเวลาเรามาทอดของเนี่ย เวลาน้ำมันไปสัมผัสกับน้ำเนี่ย น้ำมันเดือดกับน้ำเดือดใครร้อนกว่ากัน น้ำมันร้อนกว่าเยอะ น้ำเวลาโดนน้ำมันเดือดเนี่ย น้ำมันแพ้ฮะ โมเลกุลมันแตก มันก็เลยให้ไฮโดรเจนออกมา ไอ้เจ้าไฮโดรเจนจากน้ำเนี่ยมันไปจับตรงน้ำมันตรงตำแหน่งที่ไม่อิ่มตัว มันแปรสภาพเพราะนั้นเวลาเราทอดอาหารเนี่ยน้ำมันไม่อิ่มตัวมันแปรสภาพเป็นข้อห้าเนี่ยเป็น trans fat เพราะว่าไอ้เจ้าไฮโดรเจนมันไปจับ จนเกิดเป็นน้ำมันแบบ trans fat ขึ้นมา แต่ถ้าเรากินน้ำมันอิ่มตัวแล้วคำว่าอิ่มตัวเนี่ยมันไม่มีช่องว่าง ไฮโดรเจนมันไปจับไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราทอดในน้ำมันมะพร้าว ทอดด้วยน้ำมันหมูเนี่ยมันไม่เกิด trans fat แต่ว่าน้ำมันหมูเนี่ยไม่ควรกินเพราะมันมาจากหมู มันเป็นน้ำมันที่ส่วนเกินของเราแล้ว น้ำมันมะพร้าวนี่ก็ลำบากครับ ที่จะกินเพราะอะไรฮะมันแพง น้ำมันมะพร้าวนี่เดี๋ยวนี้แพงไหมฮะ แพงมากไหมครับ คนที่รักสุขภาพไปซื้อมากินลิตรละสี่ห้าร้อยนะ น้ำมันปาล์มลิตรเท่าไหร่ฮะสี่สิบบาท น้ำมันปาล์มเนี่ย ก็เกือบดีฮะในการทอด เพียงแต่ว่ามันอิ่มตัวแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่มันไม่อิ่มตัวยังเกิดทรานแฟตได้ เพราะฉะนั้นเวลาลำบากลำบนมากอย่าไปกินมันเลยครับ ไม่ต้องไปดิ้นรนหาน้ำมันมะพร้าวมาทอดหรอกฮะกินของต้มไปเลยกินของนึ่งกินของอบ เดี๋ยวนี้มันมีหม้ออบนะครับไม่ต้องใช้น้ำมันสุกได้ กินของปิ้ง แต่อย่าปิ้งด้วยเปลวไฟจะปิ้งนี่ต้องห่อก่อนห่อฟอยล์ก็ได้ห่อใบตองก็ได้ ให้มันสุกแบบระอุ ไข่ปิ้งก็กินได้ครับ ตอนนี้ เรื่องพวกนี้ถ้าเรารู้จักปรับเปลี่ยนนะฮะยาไม่ต้องใช้ แต่เคยได้รับคำชี้แจงชัดๆเจนๆแบบนี้ไหมครับเรื่องน้ำมัน ส่วนใหญ่เราคิดไปเอง เรามโนไปเองหมด เอาความรู้เก่าๆกลัวไปสารพัด ไอ้เรื่องที่ต้องกลัวไม่กลัว กลัวแต่เรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ เพราะฉะนั้นข้อห้า ทานแฟตนี่มีสองประเภท ประเภทแรกคืออุตสาหกรรม นะอันนี้ง่ายงดกินครับ งดกินครีมเทียม มันมารูปแบบไหนเลิกหมด ไม่ว่าจะชงเองมาในรูป three in one กาแฟลดน้ำหนักกาแฟตามบูธกาแฟสดที่ขาย ชงมาเนี่ยมันมีหมดเลย เอ่อกาแฟเฉยๆเนี่ย ที่เป็นมาจากเม็ดกาแฟนี่ไม่มีอันตรายนะฮะ ท่านสามารถกินกาแฟได้ แต่ต้องกินกาแฟดำ ไม่ใส่ครีมไม่ใส่อะไรเลยไม่ใส่น้ำตาลด้วยกินได้ไหมครับ บางคนกินได้บางคนกินไม่ได้ บางคนกินไม่ได้ก็เลิกกินไปเลย สำหรับคนกินได้กินกาแฟดำได้ วันหนึ่งสักถ้วยสองถ้วยสามถ้วยเนี่ย ไม่เป็นอันตรายนะครับทำให้ เกิดการกระตุ้น ระบบไหลเวียนเลือดกระตุ้นประสาทนิดหน่อย แต่ก็ไม่ถึงขั้นส่งเสริมนะฮะ แต่ผมเห็นใจคนที่ติดกาแฟ นะท่านกินกาแฟได้แต่ไม่ใส่ครีมไม่ใส่น้ำตาล ไม่ต้องใส่นมด้วยนะครับ ถ้าจะกินนี่ฝึกกินใหม่เลย เดี๋ยวนี้ผมก็กินกาแฟนะฮะแต่กินกาแฟดำ ไม่ครีมไม่น้ำตาลเลย ทำไมยังกินอีกครับ ผมกินแล้วเนี่ยมันติด ในเมื่อกินแล้วไม่หนักศีรษะใครสุขภาพไม่เสียก็เลยกินต่อ บางทีมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเรา ไอ้การติดกาแฟเนี่ยมันไม่ได้เลวร้ายแต่มันเลวร้ายที่ครีมกับน้ำตาล เราก็เลิกครีมกับน้ำตาลแล้วจะเอาอะไรกับเราอีก เราก็กินซะนะฮะไม่เป็นไร ตอนนี้ trans fat ประเภท ที่สองนี่เลิกยาก ประเภทอุตสาหกรรมเนี่ยฮะคือทำกินเอง เดี๋ยวนี้ไม่ต้องทำกินเองครับเดินไปท้องตลาดตลาดนัดของทอดเต็มหมดเลยฮะ ทุกแผงทุกรถเข็นหมดเลย เข้าห้างมีกินอะไรกินเองกลับบ้านทำกินเองอีก มันจึงมีเรื่องที่เลิกยาก ถ้าใครเข้าโครงการลองเลิกดูดิครับเดือนเดียวนะครับ มหัศจรรย์เกิด เลิกกินของทอดสักเดือนหนึ่ง แต่กินได้สารพัดนะฮะแกงส้มต้มยำ นะฮะทำให้สุกอบนึ่งทำได้หมดเลย เปลี่ยนนะฮะไขมันเปลี่ยน ต่อไปข้อหก กินอาหารจำพวกปลาให้มากขึ้น ในปลามีอะไรดีครับจึงทำให้ลูกเขยดีมา มีไขมันปลาโอเมก้าสาม แต่ปรากฏว่าไขมันปลาเนี่ย มันเป็นน้ำมันไม่อิ่มตัว ถ้าเราเอาปลาไปทอดเกิดอะไรขึ้นครับ มันจะเปลี่ยนจากน้ำมันปลาโอเมก้าสามเป็น trans fat แทน แต่ถ้าเราเอาปลาไปทำแกงส้มไม่เป็น เรากินปลาแกงส้มเราได้ไขมันดีเราได้โอเมก้าสาม แต่ถ้าเรากินปลาทอดเราได้ trans fat บางคนรักสุขภาพครับแต่เหม็นคาวปลาพยายามกินปลาเลยเอาปลาไปทอดหมดเลย แทนที่ลูกเขยตัวดีจะมาครับหายหัวหมดเลยลูกเขยตัวร้ายเต็มเลยเส้นเลือดอุดตันเลยจากการกินปลาเพราะเราไปกินปลาทอด แล้วบางคนไปกินไข่ ไปตรวจเลือด คุณหมอร้องจากเลย แอล ดี แอล ขึ้นเยอะแยะไปหมดตัวร้าย เอช ดี แอล ต่ำหมดเลย เพราะว่าเราไปกินไข่เจียว นะฮะไอ้ความร้ายมันอยู่ที่น้ำมันที่เราไปเจียวมัน แต่ถ้าเรากินไข่ต้ม กินไข่ตุ๋นไข่ไข่ปิ้งไข่เค็มไข่เค็มกินได้ นะฮะ มันขึ้นเหมือนกันนะฮะคอเลสเตอรอลแต่มันขึ้นสองตัว มันขึ้นทั้งลูกเขยดีลูกเขยร้ายเลย ไอ้สองตัวนี้มันสู้กันเองอยู่แล้วเราไม่ต้องไปยุ่ง ไขมันรวมสูงขึ้นช่างหัวมัน เพราะเราได้ลูกเขยดีมาสู้กับลูกเขยร้ายไปในตัว เพราะไขมันรวมไม่ต้องต่ำ เอาลูกเขยตัวดีให้เยอะๆแล้วเราปลอดภัยเพราะไอ้ตัวนี้มันล้างหลอดเลือด เปลี่ยนบทบาทความคิดใหม่เปลี่ยนบทบาทวิธีใหม่ ชีวิตเราจะไม่ยุ่งยากมาก บางครั้งไอ้ยุ่งยากแล้วเกิดโทษด้วยเพราะความไม่รู้เรื่อง นะครับ กลัวแต่สิ่งที่ไม่ต้องกลัวไอ้สิ่งที่ดีๆเราไม่รู้เรื่องเลยนะครับ เพราะเรื่องของไขมันตัวดี ต้องรู้ให้จริงนะครับ เอช ดี แอล ต้องรู้ให้จริง ต่อไปข้อเจ็ดครับ ไม่ต้องพูดนะฮะประเทศเมดิเตอร์เรเนียนกินแบบนี้ไม่ต้องพูด ข้อเจ็ดนี่เขาบอกว่าให้กินผักผลไม้สดข้าวไม่ขัดขาว ประเทศอเมริกามันไปทำวิจัยมาแล้ว พวกนี้เรามีกินไหมครับประเทศไทย มีกินเต็มประเทศเลย แต่เราไม่ศรัทธาที่จะกิน เดี๋ยวนี้ชีวิตทันสมัยต้องกินอาหารห้าง กินอาหารส่งนะฮะกินอาหาร ต่างประเทศต้องกินของทอด ของพื้นบ้านพื้นเมืองเราไม่ได้กินเราก็เลยป่วยด้วยโรคเจริญ อันนี้คือข้อเจ็ด ทำเจ็ดข้อนี้ สู้ได้ทุกโรคครับ ไม่ใช่ได้แต่ลูกเขยดีครับ เบาหวานลด ความดันลด ไขมันเปลี่ยนลูกเขยตัวดีเยอะ เส้นเลือดไม่อุดตัน เจ็ดข้อนี้ทำประจำนะฮะ ส่วนข้อแปด ดื่มไวน์แดงวันละ สองถึงหก ออนอันนี้ไม่ได้ตัดทิ้ง เพราะว่าฝรั่งมันไปวิจัยมาว่าไวน์แดงทำให้ลูกเขยตัวดีเยอะ แต่อย่าเข้าใจผิด บางคนฟังมานานเริ่มเบลอ จำได้ข้อแปดข้อเดียว กลับไปกินไวน์ทุกวัน เจ็ดข้อกูลืมไปหมดแล้ว นะฮะ เพราะฉะนั้นข้อแปดไม่ทำก็ได้ นะครับ บางคนจำได้แต่ข้อแปดนะฮะขอให้จำเจ็ดข้อแรก ทีนี้ไวน์เนี่ยถ้ากินไม่เยอะกินไม่เกินหกออน ออนหนึ่งเนี่ยคือไม่ต้องไปจำมากปวดหัว หกออนหนึ่งร้อยแปดสิบซีซีไวน์ขวดหนึ่งเนี่ยนะฮะ มันเจ็ดร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นต้องแบ่งห้าวัน นะไม่ต้องไปวัดเป็นแก้ว ขวดหนึ่งเนี่ยต้องต้องอย่ากินก่อนหมดก่อนห้าวัน วิธีการป้องกันไม่ให้เบลอทำไงครับซื้อสีเมจิกมาขีด ซื้อไวน์มาขวดหนึ่งเอาสีเมจิกแบ่งเป็นห้าส่วน กินได้วันละกี่ส่วนครับ ส่วนเดียว อันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบซีซี น้องๆที่นี่หลายคนรับราชการ เวลาเรา ไม่ได้รับเงินตามกำหนดเขาเรียกตกเบิกใช่ไหม เราทำตกเบิกได้ แต่ดื่มไวน์ห้ามตกเบิก วันนี้ไม่ได้กินขีดนี้ไปพรุ่งนี้ห้ามเพิ่มเป็นสองขีด ขีดใครขีดมันขีดละวัน ถ้าลืมถ้าลืมหรือไม่ได้กินแล้วสละสิทธิ์ไปเลย ห้ามไปโป๊วันรุ่งขึ้น เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีการงดห้าวันกินหนึ่งขวดอีก นะฮะอันนี้เรียกตับเจ๊งอีกนะครับ เพราะอะไรที่ไม่ได้เสียหายปลอดภัยกินได้กิน นะครับ เพราะผมก็ไม่ถึงกับถือศีลห้านะฮะ ก็ยังดื่มไวน์เป็นบางครั้ง นะครับ เพราะว่าดื่มแล้วไม่หนักศีรษะใครเช่นเดียวกัน นะก็ยังทานอยู่ ผมก็ยังกินเนื้อสัตว์ยังไม่มังสวิรัติ เพราะถือว่ามันเป็นความอร่อยที่มีสุขภาพดีแล้วก็สุขแล้วก็มีความสุขด้วย นั้นวิธีการผมเนี่ยไม่เคร่งเครียด แต่รู้จริงเอาจริงนะฮะ สำหรับเรื่องเบาหวานนี่ผมเอาจริงเลย เพราะเอาจริงกับเบาหวานตัวมันดีทุกโรคเลยฮะความดันไขมันมะเร็งดีหมดเลย มันแก้ได้หมด ส่วนข้อเก้าครับต้นทุนต่ำมากเลย กำไรมากเลยครับถ้าทำ คือขจัดความเครียดจากจิตใต้สำนึก หรือเมื่อเช้าที่บอกใช่ไหมฮะนั่งที่เก่าใช่ไหม ผมจำที่นะผมจำคนไม่ได้ที่บอกจิตอะไรนะเราใช้จิตสำนึกว่าจิตจิตวิญญาณใช่ไหม ใครตอบจิตวิญญาณ อ่า กลับไปแล้วใช่ไหมผิดคนแล้วใช่ไหม นั่งที่เขาเลยจำผิดคน จิตวิญญาณเราเนี่ยถ้าเครียดนะฮะ ก่อทุกโรคเลย ลูกเขยตัวดีหนีออกจากบ้านหมดเส้นเลือดอุดตันเลยห้ามเครียดนะฮะ เครียดนี่ตัวร้ายเลย นะไม่ใช่เรื่องอาหารอย่างเดียวฮะเรื่องเครียดด้วย